ส่วนข่าวต่อไปนี้นะครับเกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อดีตผู้สมัครสสรายหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นทีมงานชาดา
ครับ
เป็นทีมงานชาดานะครับไปเรียกค่าคุ้มครองจากร้านคาราโอเกะ
ชาดาไหนอะ
เขาไม่เขาไม่บอก
เหรอ
ตอนแรกก็เปิดหัวก่อนบอกว่าเป็นทีมงานชาดา
ครับ
และก็ไปเรียกค่าคุ้มครองจากร้านคาราโอเกะ สามแสนถึงสี่แสนบาท
อ๋อ
เออถ้าไม่ให้เดี๋ยวส่งฝ่ายปกครองมาจัดการนะ <laughs> สุดท้ายเขาวางแผนนะเขาสอนแผนไปจับได้เออเอานะครับมาดูรายละเอียดนะครับเมื่อวานนี้นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้มีการตรวจสอบกรณีที่มีบุคคลในแอบอ้างว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงมหาดไทยแอบอ้างว่าเป็นทีมงานนายชาดาไทยเศรษฐ์นี่เห็นไหมรู้ยัง
ครับ แอบอ้างรัฐมนตรีชาดา
ถูกต้องเลยเป็นทีมงานของนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีพฤติกรรมในเรียกรับผลประโยชน์จากร้านคาราโอเกะในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายต่อมานะครับก็พบว่ามีผู้แอบอ้างเรื่องดังกล่าวจริงโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ไปติดต่อยังร้านอาหารแห่งหนึ่งและก็เรียกรับเงินจากร้าน
ครับ
สามแสน ถึง สี่แสน บาทอ้างว่าถ้าไม่จ่ายเงินเนี่ยจะให้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเข้าไปตรวจสอบและก็อ้างว่าสามารถพูดคุยเจรจากับผู้ว่าราชการจังหวัดได้เพื่อไม่ให้มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบร้านเออนี่เห็นไหมอ้างแล้วอ้างแล้วนะจะจริงไม่จริงไม่รู้ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองได้วางแผนนี่ทำทีปลอมตัวเป็นเจ้าของร้านนี่เขาเรียกว่าล่อจับแล้วนะอ้างว่าจะจ่ายค่าคุ้มครองให้ผู้ก่อเหตุแต่ว่าทางร้านเนี่ยขอจ่ายก่อน หนึ่งแสน บาทว่าอย่างนั้นมันก็เข้าทางสิครับแบบนี้เงินที่เขาจ่ายนี่นะฮะเขาก็ทำเลขอะไรถ่ายเรียบร้อยปรากฏว่าถึงเวลานัดหมายนะครับให้ผู้ก่อเหตุไปรับเงินที่ร้านอาหารมีการนำเงินสดที่มีการถ่ายเป็นหลักฐานไปแล้วนะครับเวลานัดหมายมาถึงเจ้าที่ก็พบเนี่ยชายคนหนึ่งนะฮะเข้าไปพูดคุยอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านเมื่อได้รับเงินไปปั๊บเนี่ยฮะเจ้าที่ก็ซุ่มอยู่แสดงตัวเขาจับกุมปุ๊บเลยนี่จบกันว่างั้นเถอะผู้ก่อเหตุรายนี้มีชื่อว่านายสุทธิรัตน์ประสงค์ธรรมอดีตเนี่ยนะเป็นผู้สมัครสสในเขตกรุงเทพมหานครเขตสิบสามแต่ว่าถูกตัดสิทธิ์เพราะไม่ไปเลือกตั้งนะฮะสุดท้ายอ้าวก็เอาตัวในส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองเชียงรายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ
ครับ
ตามข่าวก็ไม่ได้แจ้งว่าเป็นผู้สมัครสสพรรคการเมืองไหนทราบแต่เพียงว่าสมัครในกรุงเทพเขตสิบสามเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
ครับ